วันนี้เราจะมารีวิวสกูชี่กัน อย่างแรกจะเป็นแพนเค้กนะเดี๋ยวรีวิวสกูชี่แพนเค้ก นี่นะสกูชี่แพนเค้ก นี่นะ เดี๋ยวกันนะ ถ้าแบบว่าเสียง ASMR อย่างต่อไปเป็นขนมปังนะ นี่นะขนมปังเป็น ขาดอะไม่เป็นไร อย่างต่อไปเป็นขนมปังยาวนะ นี่นะขนมปังยาว เนี่ย แล้วกลิ่นมันก็เหมือนของจริงด้วยนะ กลิ่นเหมือนของจริงด้วยนะเว้ย มันเป็นรสสตรอเบอรี่อะขนมปังอะ อย่างต่อไปเป็นสกูชี่เค้ก เป็นสกูชี่เค้กอะ นี่นะสกูชี่เค้ก มันจะเป็นแบบเล็กๆ ถ้าว่าเราตัดแบ่งครึ่ง อย่างต่อไปเป็นสกูชี่กระดาษนะ เป็นสกูชี่ซอง นี่นะเป็นแบบเป็น เดี๋ยวแกะก่อน อ้าว มันไม่มีอะไรเลยอะข้างใน เดินหลังมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยข้างในไม่มีอะไรเลย อะอยากเล่นอยู่นี่ นี่นะสกูชี่ เดี๋ยวต่อไปเป็นสกูชี่ เป็นอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่อะสตรอเบอรี่ที่แบบว่าเล็กมากเล็กมากแต่แบบบางจิ๋วมากเลยอะขอรีวิวสกูชี่เบบี้ทีก่อน แล้วก็เป็นสกูชี่หลังจากนั้นก็เป็นสกูชี่สตรอเบอรี่นะ แต่ว่าหาไม่เจอ ไม่เป็นไรนะขอปิดคลิปก่อนนะบ๊ายบาย